คุณผู้ฟังทุกท่านคงเคยไหมคะ ที่ความหัวแข็งของใครบางคนทำให้ความสัมพันธ์อันดีต้องพังทลายลง เรื่องราวของวันนี้มีคุณหญิงมัลลิกา คุณย่าชาวไทยจากกรุงเทพ เป็นตัวละครหลัก เธอได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับลูกสาวที่รักยิ่งเพราะความดื้อรั้นของตัวเอง เธอไม่ยอมรับที่ลูกสาวแต่งงานกับชาวต่างชาติ แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ตัดสินใจขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้าสู่ต่างประเทศอย่างกระทันหันสำหรับคุณหญิงมัลลิกา ผู้ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในกรอบและระเบียบอย่างเคร่งครัดมาตลอดชีวิต วัฒนธรรมที่แตกต่างนั้นเป็นเหมือนแรงกระแทกครั้งใหญ่ แต่และประสบการณ์ที่ไม่คาดฝันมากมายก็เริ่มสั่นคลอนจิตใจที่แข็งกระด้างของเธอ อะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนเธอไป มาฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมัลลิกา อายุ 58 ปี เป็นคนกรุงเทพมาจากครอบครัวเก่าแก่ที่สืบทอดกิจการโรงแรมหรูหรามาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า แม้ว่าสถานะทางสังคมจะเปลี่ยนไป แต่ความภาคภูมิใจและธรรมเนียมปฏิบัติของครอบครัวก็ยังคงอยู่ในสายเลือดของดิฉัน และเมื่อไม่นานมานี้ ชีวิตของดิฉันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม่คะ หนูจะแต่งงานค่ะ เสียงของลูกสาว พลอย ดังมาจากโทรศัพท์พร้อมกับความตื่นเต้นและประหม่าดีใจด้วยลูกรัก กับใครล่ะ ดิฉันถามอย่างไม่ใส่ใจนัก พลางใช้นิ้วเกลี่ยขอบแก้วไวน์เบาๆ คือ เธอเว้นวรรคไปครู่หนึ่ง คืออานนท์ค่ะ มือของดิฉันแข็งค้างทันที ใครนะ อานนท์ ลูกสาวของดิฉัน ทายาทตระกูลโรงแรม จะแต่งงานกับชาวต่างชาติ หัวใจของดิฉันเต้นรัว ไวน์ในมือเกือบจะหลุดร่วงลงไป นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน พลอย ดิฉันพยายามควบคุมสติ แต่เสียงสั่นๆก็ทรยศออกมา ไม่ใช่เรื่องตลกค่ะแม่ อานนท์ไม่ใช่ชาวต่างชาติ เขาเป็นคนไทยค่ะแม่ เราเจอกันที่มหาวิทยาลัย ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแตกสลายในหัวของดิฉัน แม่คะ หนูรักเขา เขาเป็นนักศึกษาที่เราเจอกันในมหาวิทยาลัยต่างประเทศ เรียนสถาปัตย์ เราคบกันมาปีกว่าแล้ว ดิฉันหายใจเข้าลึกๆ พยายามรวบรวมเสียงของตัวเองกลับมา พลอย ลูกรู้จักเขาดีแค่ไหน ลูกรู้เรื่องเขาทั้งหมดแล้วหรือ คนคนนั้นต่างจากพวกเรามากเกินไป อานนท์เป็นคนใจดี มีพรสวรรค์ แม่คะ ถ้าแม่ได้เจอเขา แม่ต้องชอบเขาแน่ๆ เสียงของพลอยเต็มไปด้วยการอ้อนวอน ดิฉันหลับตาลง พยายามข่มความโกรธและความกลัวที่พุ่งพล่านขึ้นมา ลูกยังเด็กนะพลอย ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้ ลูกควรจะได้เจอคนอื่นบ้าง หาคนที่พื้นเพเข้ากับพวกเราได้ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง แม่คะ หนูรักเขา น้ำเสียงของพลอยหนักแน่นและเด็ดเดี่ยว เราตัดสินใจว่าจะแต่งงานกันแล้ว การโต้เถียงระหว่างดิฉันกับลูกสาวดำเนินไปหลายสัปดาห์ ทุกครั้งที่คุยโทรศัพท์ก็จบลงด้วยน้ำตาและเสียงโวยวาย คุณเกษม สามีของดิฉันทำหน้าที่เป็นคนกลางเหมือนเดิม มัลลิกา ความรักไม่ใช่เรื่องที่ต้องมีพรมแดนและวัฒนธรรมมาขวางกั้นไม่ใช่หรือ คุณเกษมถามอย่างอ่อนโยน ถ้าลูกสาวของเรามีความสุข นั่นก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรือ คุณเกษมเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ ท้ายที่สุด ดิฉันก็ยอมตกลงอย่างไม่เต็มใจ ดิฉันจะทำอะไรได้เมื่อความรักมาถึง แต่ลึกๆแล้ว ดิฉันก็ยังหวังว่าเธอจะเปลี่ยนใจไปตามกาลเวลา อย่างไรก็ตาม เมื่อ2 เดือนต่อมา ดิฉันได้รับอีเมลพร้อมรูปถ่ายครอบครัวของอานนท์ ความกังวลใจเกี่ยวกับการแต่งงานของลูกสาวก็ยิ่งทวีคูณขึ้น รูปถ่ายให้เห็นว่าพวกเขากำลังยืนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่เรียบง่าย ซึ่งตามมาตรฐานของครอบครัวเราแล้ว สภาพแวดล้อมค่อนข้างธรรมดา พ่อแม่ของอานนท์แต่งกายเรียบง่าย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ขวยเขิน คุณเกษมบอกว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและจริงใจ แต่ในสายตาของดิฉัน ดิฉันไม่สามารถยอมรับได้ที่จะให้ลูกสาวแต่งงานเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ฉันจะไม่ไปงานแต่งงาน ดิฉันประกาศออกไป ถ้าเขาอยากแต่งก็แต่งไปเถอะ แต่ฉันจะไม่ไป พลอยหน้าซีดลง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แม่คะ ได้โปรดเถอะค่ะ คุณเกษม คุณไปเองเถอะค่ะ ฉันทำไม่ได้ ดิฉันหันหลังเดินจากไป ในเวลานั้น กำแพงกั้นระหว่างดิฉันกับลูกสาวก็ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก คุณเกษมถอนหายใจ พยายามให้ดิฉันเข้าใจ แต่ทุกอย่างก็ไร้ผล เขาเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวเพื่อร่วมงานแต่งงาน กลับมาเขาก็พูดแต่เรื่องว่าครอบครัวของอานนท์อบอุ่นและจริงใจแค่ไหน อาหารอร่อยแค่ไหน แม้ว่าวัฒนธรรมจะแตกต่าง แต่ทุกคนก็พยายามสื่อสารกัน คุณไปแค่สัปดาห์เดียวก็คิดว่ารู้ทุกอย่างแล้วหรือ ดิฉันตอบอย่างเยาะเย้ย คุณเกษมไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือน ดิฉันไม่รับโทรศัพท์จากพลอยด้วยซ้ำ โทรศัพท์ที่เคยโทรมาหาทุกวันก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ความหัวแข็งของดิฉันกลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พลอยอยู่ต่างประเทศ ดิฉันและคุณเกษมก็ไม่ได้ใช้เวลาช่วงวันหยุดกับลูกสาวเป็นครั้งแรก ความสัมพันธ์ของเราห่างเหินกัน ความกั้นระหว่างดิฉันกับลูกสาวก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ คุณเกษมค่อยๆเอ่ยปากว่า พลอยท้องแล้ว แก้วในมือดิฉันร่วงลงไปแตกเป็นเสี่ยงๆ อะไรนะ อีก1 เดือนก็5 เดือนแล้ว เรากำลังจะเป็นปู่ย่าตายายแล้ว ดวงตาของคุณเกษมเป็นประกายด้วยความสุข และในเวลานั้น บางอย่างในใจดิฉันก็พังทลายลง คำว่า หลานชาย หรือ หลานสาว เพียงอย่างเดียวทำให้การป้องกันทั้งหมดของดิฉันพังทลาย ดิฉันนึกถึงลูกสาวของดิฉันที่กำลังจะคลอดลูกในต่างประเทศที่อยู่แสนไกล ความเสียใจและความคิดถึงที่อธิบายไม่ได้ก็พุ่งพล่านขึ้นมาในใจ คืนนั้น หลังจากที่คุณเกษมหลับไป ดิฉันก็เดินเข้าไปในห้องทำงานอย่างเงียบๆ มือที่สั่นเทาของดิฉันกดหมายเลขโทรศัพท์ระหว่างประเทศ หลังจากเสียงสัญญาณหลายครั้ง เสียงของพลอยก็ดังขึ้น ฮัลโหล พลอย เสียงของดิฉันเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่เอง แม่ น้ำเสียงของเธอประหลาดใจ ทำให้หัวใจของดิฉันสั่นสะเทือน ความเงียบเกิดขึ้นชั่วครู่ ดิฉันไม่รู้จะพูดอะไร ได้แต่พูดออกไปตรงๆว่า สัปดาห์หน้าแม่จะไป ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม ดิฉันวางหูโทรศัพท์ลง หัวใจของดิฉันเต้นรัว กลับไปนอนบนเตียง ดิฉันคิดว่านี่ไม่ใช่สไตล์ของดิฉันเลย ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะมองหน้าลูกเขยได้หรือเปล่า แต่เธอกำลังตั้งครรภ์ ดิฉันทั้งคาดหวังและกลัวที่จะได้เจอเธอ ความลังเลใจยังคงอยู่กับดิฉันตลอดเวลาเมื่อดิฉันเก็บกระเป๋าสัมภาระ ดิฉันบอกคุณเกษมว่าดิฉันจะไปเยี่ยมเพื่อนเก่า ซึ่งดูเหมือนเขาจะสงสัยแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมาก บางทีเขาก็คงรู้จักความหัวแข็งของดิฉันเป็นอย่างดี กระทั่งเมื่อดิฉันขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพไปต่างประเทศ ดิฉันก็ยังรู้สึกสับสนอยู่ มันบ้ามาก ดิฉันพึมพำ มองดูทิวทัศน์ของกรุงเทพที่ค่อยๆเล็กลงจากหน้าต่าง แต่ไม่มีทางกลับแล้ว การเดินทาง 12 ชั่วโมงน่าเบื่อกว่าที่คิดมาก ตอนเสิร์ฟอาหารก็พอไหวอยู่นะ แต่การจะหลับในที่นั่งแคบๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดิฉันมองพระอาทิตย์ตกและขึ้นเหนือชั้นเมฆผ่านหน้าต่าง จินตนาการถึงประเทศนั้นว่าจะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เอาตรงๆนะ ในใจดิฉันยังมีภาพจำแบบเก่าๆของประเทศนั้น ที่อาจจะไม่ได้พัฒนาเท่ากรุงเทพ เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบิน ดิฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ การลงจอดค่อนข้างขรุขระ แต่โดยรวมก็ถือว่าราบรื่น สนามบินภายนอกหน้าต่างดูทันสมัยกว่าที่ดิฉันคิดมากนัก โครงสร้างกระจกและเหล็กที่กว้างขวางปรากฏแก่สายตา ในขณะที่ก้าวเข้าไปในภายในสนามบิน ดิฉันรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าที่นี่สะอาดกว่าสนามบินสุวรรณภูมิมากนัก มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพดานสูงและโล่งสบาย พื้นเงาวับ แม้ในช่วงเวลาที่ผู้คนพลุกพล่าน ก็ไม่มีใครส่งเสียงดังหรือแซงคิว ทุกคนเคลื่อนที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ระหว่างทางไปจุดตรวจคนเข้าเมือง ป้ายบอกทิศทางเป็นภาษาต่างๆ รวมถึงภาษาไทยด้วย ทำให้ดิฉันรู้สึกผ่อนคลายลงเล็กน้อย การตรวจสอบคนเข้าเมืองรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรจะดูเคร่งขรึมเล็กน้อย แต่พวกเขาก็มีประสิทธิภาพสูง การหาสัมภาระและการผ่านด่านศุลกากรก็รวดเร็วและง่ายดายเช่นกัน ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบ ทันสมัย แตกต่างจากประเทศที่ดิฉันจินตนาการไว้โดยสิ้นเชิง เมื่อเดินออกจากโถงผู้โดยสารขาเข้า ดิฉันเห็นฝูงชนพลุกพล่าน ครอบครัวกำลังรอผู้โดยสาร คนขับรถถือป้ายรอรับ แล้วดิฉันก็ได้เห็นพลอย ทันทีที่เห็นดิฉัน เธอก็จำได้และโบกมือ ในเวลานั้น หัวใจของดิฉันบีบตัว ลูกสาวที่ไม่ได้เจอกันมา1 ปีสวยขึ้น แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ท้องของเธอป่องขึ้นเล็กน้อย ใบหน้ากลมกลืนและอ่อนโยนมากขึ้น ดวงตาของเธอก็เป็นประกายด้วยความสุขและความไม่สบายใจในเวลาเดียวกัน แม่คะ พลอยวิ่งเข้ามาหา ดิฉันถอยหลังโดยสัญชาตญาณ ดิฉันเห็นความผิดหวังวูบหนึ่งในใบหน้าของเธอ แต่ดิฉันยังไม่พร้อม แทนที่จะทำอย่างนั้น ดิฉันพยักหน้าให้เธออย่างสุภาพ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พลอย เสียงของดิฉันออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากความอึดอัดใจครู่หนึ่งพลอยก็ยิ้ม แม่มาถึงอย่างปลอดภัยก็ดีใจแล้วค่ะ การเดินทางเป็นอย่างไรบ้างคะ เหนื่อยหน่อย แต่ก็ทนได้ ดิฉันตอบสั้นๆ แล้วอานนท์ล่ะ คะ วันนี้เขาติดงานด่วนเลยมาไม่ได้ เราจะเจอเขาที่บ้านค่ะพลอยอยากจะช่วยถือกระเป๋าให้ดิฉัน แต่ดิฉันส่ายหน้า ดิฉันจะให้ลูกสาวที่ตั้งท้องถือของหนักๆได้อย่างไร ระหว่างทางจากสนามบินไปสถานีรถไฟฟ้า ดิฉันสังเกตสิ่งรอบข้าง ถนนสะอาด รถไฟวิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อย ระบบขนส่งสาธารณะทันสมัยอย่างน่าประหลาดใจ ในกรุงเทพ รถไฟฟ้าหรือรถประจำทางมักจะล่าช้าเสมอ แต่ที่นี่ทุกอย่างดูเหมือนจะทำงานตรงเวลา เรานั่งรถไฟฟ้าไปสถานีก่อน ค่อยต่อแท็กซี่ไปบ้านค่ะ พลอยอธิบาย เมื่อเข้าไปในรถไฟฟ้า ดิฉันประทับใจที่นั่งสะอาดและบรรยากาศที่เงียบสงบ ทิวทัศน์ภายนอกหน้าต่างแสดงให้เห็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวของเมืองและธรรมชาติ ที่นี่พัฒนาไปไกลกว่าที่ดิฉันคิดมาก ดิฉันพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ พลอยยิ้ม ใช่ค่ะแม่ ที่นี่พัฒนาเร็วมาก และยังเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีสารสนเทศที่แข็งแกร่งด้วยค่ะ ในระหว่างที่รถไฟฟ้าวิ่ง ดิฉันมองดูตึกระฟ้าและภูมิทัศน์เมืองที่เป็นระเบียบเรียบร้อยผ่านหน้าต่าง ดิฉันรู้สึกประหลาดใจ ถนนในกรุงเทพมักจะเต็มไปด้วยขยะ กำแพงเต็มไปด้วยภาพวาดกราฟฟิตี้ แต่ที่นี่ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูนั่นสิคะแม่ นั่นคือแม่น้ำพลอยชี้ออกไปนอกหน้าต่าง แม่น้ำกว้าง มีสวนสาธารณะและทางจักรยานอยู่รอบๆ มีผู้คนมากมายกำลังพักผ่อนหย่อนใจ เมื่อถึงสถานี เราก็ขึ้นแท็กซี่ คนขับพูดภาษาอังกฤษได้เล็กน้อย ส่วนพลอยก็พูดกับเขาเป็นภาษาเกาหลีอย่างคล่องแคล่ว ดิฉันรู้สึกประหลาดใจกับการใช้ภาษาของลูกสาว ไม่รู้ว่าเธอเรียนเมื่อไหร่ เรียนที่นี่ค่ะแม่ อานนท์กับครอบครัวช่วยหนูเยอะเลย พลอยดูเหมือนจะอ่านใจดิฉันออก ดิฉันทำได้เพียงพยักหน้า แท็กซี่จอดหน้าอาคารชุดแห่งหนึ่ง มันเป็นอาคารสูง ดูทันสมัยและสะอาดกว่าที่ดิฉันคิดมาก เราเดินผ่านล็อบบี้แล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้น 12 เมื่อพลอยเปิดประตู กลิ่นหอมอ่อนๆและกลิ่นของการทำอาหารก็โชยเข้ามา เรากลับมาแล้ว พลอยตะโกน ที่ระเบียง อานนท์สวมผ้ากันเปื้อนเดินออกมา สวัสดีครับคุณป้า ยินดีต้อนรับครับ น้ำเสียงของเขาติดขัดเล็กน้อย แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขาพยายาม ดิฉันพยักหน้าอย่างเป็นทางการ สวัสดี เมื่อเข้าไปในบ้าน ห้องนั่งเล่นที่สะอาดตาปรากฏแก่สายตาของดิฉัน การตกแต่งเรียบง่ายแต่มีรสนิยม แตกต่างจากความหรูหราของบ้านในกรุงเทพมากนัก แต่ก็ดี อาหารวางอยู่บนโต๊ะแล้ว หม้อไฟใบใหญ่ตรงกลางสะดุดตาเป็นพิเศษ ผมเตรียมไว้ให้คุณป้าครับ อานนท์กล่าว คุณป้าเดินทางไกลคงเหนื่อย อยากให้คุณป้าได้ลองอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ครับ ในหม้อไฟนั้นมีเนื้อหอยอยู่ด้านบน มันเป็นอาหารที่ดิฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ดิฉันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ที่กรุงเทพ เราไม่ทานแบบนี้ พลอยเดินมานั่งที่โต๊ะอย่างเป็นธรรมชาติ หยิบตะเกียบขึ้นมา แม่คะ นี่คืออาหารแบบดั้งเดิมของที่นี่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว อานนท์เสริมอย่างกระตือรือร้น มีวิตามินพิเศษ เหมาะสำหรับทานหลังจากการเดินทางที่ยาวนานครับ ดิฉันนั่งลงที่โต๊ะอย่างระมัดระวัง มีตะเกียบและช้อนวางอยู่บนโต๊ะ ดิฉันเลือกช้อนตามธรรมชาติ ดิฉันลองชิมน้ำซุปอย่างระมัดระวัง พบว่ารสชาติเข้มข้นและซับซ้อนอย่างคาดไม่ถึง ในเวลานั้น ดิฉันเห็นภาพที่น่าตกใจ พลอยใช้มือหยิบเนื้อเข้าปาก ในครอบครัวชนชั้นสูงของกรุงเทพ ลูกสาวที่ได้รับการฝึกฝนมารยาทอย่างเคร่งครัดกลับใช้มือทานอาหาร ดิฉันรู้สึกหน้ามืด พลอย ดิฉันตะโกนโดยไม่ได้ตั้งใจ ลูกสาวสะดุ้ง ตวัดหน้าขึ้นมา มีอะไรหรอคะแม่ ดิฉันกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ตระหนักว่าอานนท์อยู่ที่นี่ ดิฉันจึงหุบปากเพื่อรักษาหน้า ดิฉันจึงแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงด้วยสายตา พลอยอ่านสีหน้าของดิฉันออก หลังจากอึดอัดใจครู่หนึ่ง เธอก็ยิ้ม แม่คะ ที่นี่เขาทานแบบนี้แหละค่ะ ถ้าใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาถึงจะอร่อยจริงๆนะคะ อานนท์ก็เสริมด้วยรอยยิ้ม ใช่ครับคุณป้า ที่นี่เราใช้ตะเกียบทาน นี่คือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของเราครับ ดิฉันพยายามสร้างรอยยิ้มแข็งๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พลอยตักเนื้อใส่จานของดิฉัน แม่ลองชิมดูสิคะ อร่อยจริงๆนะคะ ตอนแรกดิฉันรู้สึกขัดขืน แต่ด้วยมารยาท ดิฉันใช้ช้อนคีบขึ้นมาชิม ในเวลานั้น รสชาติที่คาดไม่ถึงก็ระเบิดในปาก นุ่มละมุนและน้ำซุปเข้มข้นผสมผสานกันอย่างลงตัว อร่อยอย่างน่าประหลาดใจ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณป้า อานนท์ถามอย่างตั้งใจ เอาตามตรงนะ รสชาติก็ดี แต่ดิฉันยังไม่พร้อมที่จะละทิ้งอคติในใจ ก็ดี หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ พลอยก็พาดิฉันไปที่ห้องพักแขก มันเป็นห้องเล็กๆแต่สะอาด มีวิวกลางคืนของเมืองจากหน้าต่าง แสงไฟของอาคารต่างๆส่องประกายเหมือนดวงดาว คุณป้าคงเหนื่อยมาก พักผ่อนเยอะๆนะคะ พรุ่งนี้หนูจะพาคุณป้าเที่ยว พลอยกล่าวก่อนจะจากไป เมื่ออยู่คนเดียวในห้อง ดิฉันมองออกไปนอกหน้าต่างและครุ่นคิด เพียงวันเดียว อคติของดิฉันต่อเกาหลีก็ถูกทำลายไปมาก แต่การเปลี่ยนแปลงของพลอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมารยาทในการทานอาหารของเธอ ยังทำให้ดิฉันยอมรับไม่ได้ ดิฉันไม่เคยคิดว่าเธอจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ เมื่อดิฉันล้มตัวนอนบนเตียง ดิฉันคิดว่า ลูกสาวของดิฉันหายไปไหนแล้ว เธอกลายเป็นคนละคนที่นี่หรือเปล่า ความคิดเหล่านี้ทำให้ดิฉันไม่สบายใจ แต่ในขณะเดียวกัน เหมือนกับรสชาติที่ดิฉันชิมในคืนนี้ บางทีประสบการณ์ในดินแดนแปลกนี้จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ลึกซึ้งอย่างคาดไม่ถึง ดิฉันหลับตาลง คิดถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ ประเทศที่ไม่คุ้นเคย ลูกสาวที่กลายเป็นคนที่ไม่คุ้นเคย อาการเจ็ตแล็กทำให้ดิฉันนอนหลับยาก ดิฉันนอนฟังเสียงกลางคืนของเมืองเป็นเวลานานและไม่สามารถหลับได้ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องผ่านผ้าม่านปลุกดิฉันให้ตื่นขึ้น ชั่วขณะหนึ่ง ดิฉันสับสนว่าตัวเองอยู่ที่ไหน แต่ก็จำได้ในไม่ช้าว่าดิฉันอยู่ที่เกาหลี มีคนเคาะประตูเบาๆ แม่คะ ตื่นแล้วหรอคะ เป็นเสียงของพลอย ดิฉันลุกขึ้นและจัดแจงตัวเองง่ายๆก่อนจะเปิดประตู พลอยแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว รูปโฉมของเธอทำให้ดิฉันนึกถึงตอนที่เธอยืนอยู่หน้าดิฉันก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะ วันนี้หนูจัดโปรแกรมให้เบาๆ เพราะต้องปรับตัวกับเวลาค่ะ พลอยกล่าว อาหารเช้าวางอยู่บนโต๊ะแล้ว เห็นได้ชัดว่าเตรียมไว้ให้ดิฉันเป็นพิเศษ อานนท์ไปทำงานแล้วหรือ ดิฉันถามขณะดื่มกาแฟ ใช่ค่ะแม่ เขาติดงานด่วนวันนี้ แต่เขาบอกว่าจะกลับมาเร็วค่ะ พลอยตอบ วันนี้ดิฉันอยากจะพาแม่ไปเดินเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดใกล้ๆ น่าจะชอบนะคะ แม้ว่าการช้อปปิ้งจะไม่ใช่สิ่งแรกที่ดิฉันนึกถึง แต่เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับลูกสาว ดิฉันก็ตกลง หลังอาหารเช้า เราออกไปด้วยกัน เมื่อเดินออกจากอาคารชุด พลอยก็แนะนำสิ่งรอบข้าง แถวนี้มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่และตลาดแบบดั้งเดิม ไปดูกันทั้งสองที่เลยค่ะ ถนนสะอาดกว่าที่ดิฉันคิด ผู้คนรีบเร่งเดินไปมา มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยในทุกที่ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความวุ่นวายในกรุงเทพพลอยนำทางอย่างมั่นใจ ปรับตัวเข้ากับประเทศนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ดิฉันประหลาดใจกับขนาดของมัน แม้ว่าจะเล็กกว่าในกรุงเทพ แต่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย มีสินค้าหลากหลาย พลอยเข็นรถเข็นอย่างชำนาญ เริ่มซื้อสิ่งของต่างๆ เมื่อผ่านแผนกกิมจิ เธอกล่าวว่า เป็นฝีมือแม่สามี ดังนั้นเราจึงไม่ต้องซื้อ ตอนแรกหนูว่ามันเผ็ดและฉุนมาก ทานยาก แต่ตอนนี้ขาดไม่ได้แล้วค่ะ เธอทานสิ่งนี้จริงๆหรอ ดิฉันถามด้วยความสงสัย ใช่ค่ะแม่ ลองดูสิคะ ตอนแรกอาจจะไม่ชิน แต่ยิ่งทานยิ่งติดใจนะคะ พลอยยิ้มตอบ ขณะเดินเลือกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต พลอยอธิบายถึงอาหารและวัฒนธรรมของเกาหลีอย่างกระตือรือร้น ดิฉันสัมผัสได้ถึงความรักที่เธอมีต่อประเทศและวัฒนธรรมนี้ ตอนแรก ด้านนี้ของลูกสาวทำให้ดิฉันรู้สึกแปลก แต่ค่อยๆ ความกระตือรือร้นของเธอก็ส่งผลต่อดิฉัน หลังจากออกจากซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็ไปตลาดแบบดั้งเดิม ไปตามตรอกซอกซอย บรรยากาศมีชีวิตชีวาโชวาโชยมา พ่อค้าแม่ค้าตะโกนเสียงดัง กลิ่นหอมของอาหารต่างๆ ผลไม้และผักสีสันสดใสกระตุ้นประสาทสัมผัส นี่คือตลาดในชุมชนของเรา ราคาถูก พ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเองค่ะ พลอยพูดด้วยความภาคภูมิใจ คุณยายคนหนึ่งจำพลอยได้ ทักทายอย่างกระตือรือร้น หลังจากคุยกันเป็นภาษาเกาหลีแล้ว คุณยายก็มองมาที่ดิฉันด้วยรอยยิ้ม พลอยแปลให้ฟังว่า หนูบอกคุณยายว่าแม่มาค่ะ คุณยายเลยให้สิ่งนี้มาให้แม่ลองทานค่ะ พลอยยื่นขนมชิ้นเล็กๆมาให้ดิฉัน ตอนแรกดิฉันอยากจะปฏิเสธ แต่เห็นรอยยิ้มจริงใจของคุณยาย ดิฉันจึงต้องรับไว้ ดิฉันกัดลงไปอย่างระมัดระวัง ความหนืดและความหวานกระจายไปทั่วปาก อร่อยอย่างคาดไม่ถึง ก็ดี ดิฉันประเมินอย่างตรงไปตรงมา พลอยแปลคำพูดของดิฉันให้คุณยายฟัง คุณยายยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมอีก ขณะเดินตลาด เราช่วยกันถือของ พลอยอธิบายสิ่งต่างๆ และดิฉันก็แค่ฟังและเดินตาม ทันใดนั้น ดิฉันก็ตระหนักว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนี้กับลูกสาวมานานแค่ไหนแล้ว การไปช้อปปิ้งกับลูกสาว แบ่งปันชีวิตประจำวันตอนที่อยู่ในกรุงเทพ ดิฉันไม่ค่อยมีเวลาแบบนี้เพราะงานยุ่ง หรือคิดว่างานบ้านเป็นงานของคนรับใช้ มุมหนึ่งของตลาด พลอยชี้ไปที่แผงขายอาหาร นี่คืออาหารที่ต้องกินเมื่อมาตลาด แม่ลองไหมคะ มันคือต็อกโบกีที่ส่งกลิ่นแรง ดิฉันอยากจะปฏิเสธโดยสัญชาตญาณอาหารข้างทางที่ดูไม่ถูกสุขอนามัยและมีกลิ่นแปลกๆ แต่เพื่อประสบการณ์ ดิฉันก็ยอมทำตาม เมื่อกัดลงไป ดิฉันแทบจะถอยออกมา แต่ในไม่ช้า เพดานปากก็ถูกพิชิตด้วยรสชาติที่แปลกประหลาด ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม ราดด้วยซอสรสเปรี้ยวอมหวาน รสชาติอร่อยอย่างไม่คาดคิด อร่อยไหมคะ พลอยถามอย่างกระตือรือร้น ก็พอได้ ดิฉันต้องยอมรับ เมื่อเดินในตลาด ดิฉันรู้สึกว่าพลอยจับมือดิฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ตอนแรกดิฉันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่สัมผัสที่อบอุ่นนั้นสบาย ครั้งสุดท้ายที่ดิฉันจับมือลูกสาวคือเมื่อไหร่ น่าจะเป็นหลังจากเธออายุ 18 ปี เวลาอาหารกลางวัน พลอยก็พาดิฉันไปร้านอาหารเล็กๆ นี่คือที่หนูมาบ่อยค่ะ ข้าวมันไก่เนื้ออร่อยเป็นพิเศษ ร้านอาหารเรียบง่าย สะอาด ข้าวมันไก่เนื้อคือข้าวสวยราดด้วยน้ำราดสีน้ำตาลและผักเล็กน้อย พลอยหยิบช้อนขึ้นมาและเริ่มคน แม่ลองดูสิคะ คนแบบนี้เลยค่ะ พลอยสาธิต ตอนแรกที่เห็นอาหารถูกคนแบบนั้น ดิฉันคิดว่าแม้แต่หมาก็คงไม่กินแบบนั้น แต่ในที่สุด ดิฉันก็ลองอย่างระมัดระวัง เมื่อส่วนผสมต่างๆผสมกัน รสชาติก็น่าประหลาดใจ รสชาติเค็มหวานผสมกัน แพร่กระจายไปทั่วปาก ซอสนี้เป็นอาหารหมักดองแบบดั้งเดิมของเกาหลีค่ะ หลังอาหารเย็น เราพักผ่อนเล็กน้อย จิบชา รอยยิ้มบนใบหน้าของพลอยทำให้ดิฉันนึกถึงความไร้เดียงสาในวัยเด็กของเธอ รอยยิ้มนั้นเป็นสิ่งที่ดิฉันคิดถึงมาตลอด แม่คะ ไม่ได้ทานข้าวด้วยกันนานเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะ พลอยพูดเบาๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้น หัวใจดิฉันก็บิดตัว ดิฉันตระหนักว่าได้พลาดโอกาสและช่วงเวลาสำคัญไปมากแค่ไหน ดิฉันทำได้เพียงพยักหน้า กำแพงในใจ แม้ว่าจะยังไม่พังทลายลงทั้งหมด แต่ก็มีรอยร้าวเกิดขึ้นแล้ว ช่วงบ่าย เราเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้ๆ สวนสาธารณะริมแม่น้ำมีต้นไม้ร่มรื่น มีผู้คนจำนวนมากกำลังพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่ต่างจากสวนสาธารณะที่เป็นทางการของกรุงเทพ ที่นี่เป็นอิสระและมีชีวิตชีวา หนูชอบมาเดินเล่นที่นี่ โดยเฉพาะตอนเช้าอากาศดีค่ะ พลอยกล่าว เมื่อนั่งพักผ่อนบนม้านั่ง ดิฉันสังเกตเห็นท้องของพลอย แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนมากนัก แต่ก็มีชีวิตกำลังเติบโต ทันใดนั้น ดิฉันอยากจะเอื้อมมือไปแตะ แต่ก็ยับยั้งไว้ รู้ไหมว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง ดิฉันถามอย่างระมัดระวัง ยังไม่แน่ใจค่ะ แต่อานนท์อยากให้เป็นผู้หญิงค่ะ พลอยตอบพลางลูบท้อง คำว่า ผู้หญิง ก้องอยู่ในใจ ลูกสาวของดิฉันกำลังจะเป็นแม่ ดิฉันรู้สึกถึงแรงกดดันของกาลเวลาที่กำลังผ่านไปอีกครั้ง พลอย ดิฉันอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คอของดิฉันติดขัด ไม่สามารถพูดต่อได้ ลูกสาวดูเหมือนจะอ่านสีหน้าของดิฉันออก ยิ้มอย่างเงียบๆ แม่ หลังจากที่ดิฉันเงียบไปครู่หนึ่ง คำพูดที่ดิฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็หลุดออกมาจากปากของดิฉัน เมื่อลูกเกิดมา แม่จะมาช่วยเลี้ยง ดวงตาของพลอยเบิกกว้าง เธอจ้องมองมาที่ดิฉันด้วยความประหลาดใจ และพยักหน้าช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ดิฉันจับมือเธอเป็นครั้งแรก อบอุ่นเหลือเกิน มือลูกสาวฉัน จริงหรอคะ น้ำเสียงของพลอยสั่นเครือ แน่นอน ดิฉันตอบอย่างหนักแน่น ใจของดิฉันตัดสินใจแล้ว คืนนั้น อานนท์เตรียมอาหารเย็นพิเศษไว้ให้เราโต๊ะวางด้วยอาหารแบบดั้งเดิมของเกาหลี อาหารที่เมื่อสัปดาห์ก่อนยังแปลกและอึดอัดใจ บัดนี้กลับดูคุ้นเคยและเป็นกันเอง คุณป้า วันสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับอาหาร อานนท์ถามอย่างระมัดระวัง ตอนแรกก็แปลกนะ แต่ตอนนี้ฉันว่าอร่อยดีนะ ดิฉันตอบตามตรง ใบหน้าของอานนท์สว่างไสวด้วยรอยยิ้ม เขาเป็นลูกเขยที่ดีจริงๆ ตอนแรก ดิฉันคิดว่าเขาเป็นแค่ชาวต่างชาติที่แย่งลูกสาวของดิฉันไป แต่ตอนนี้ดิฉันเห็นถึงความอบอุ่นและความจริงใจของเขา ความรักและการดูแลลูกสาวของเขาเป็นของจริง หลังอาหารเย็น พลอยเสนอ แม่คะ เรามาถ่ายรูปกันไหม หนูอยากให้คุณพ่อดูด้วยว่าพวกเราอยู่ด้วยกันยังไง สามคนนั่งบนโซฟาถ่ายรูป ตอนแรกก็อึดอัดเล็กน้อย แต่ด้วยรอยยิ้มเป็นธรรมชาติของพลอยและอานนท์ ดิฉันก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว มันเป็นรูปถ่ายรูปแรกของเรา ส่งรูปนี้ให้คุณเกษมด้วยนะ ดิฉันกล่าว พลอยพยักหน้าด้วยความดีใจ เมื่อกลับไปที่ห้องนอนและเก็บกระเป๋าเดินทาง ดิฉันก็นึกถึงตัวเองเมื่อสัปดาห์ก่อน ถูกอคติจองจำ หัวแข็ง การเดินทางครั้งนี้สอนดิฉันมากมาย ความสง่างามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มารยาทภายนอก แต่อยู่ที่ความอบอุ่นในใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ถนนสู่สนามบินหนักอึ้งกว่าตอนขามา เมื่อคิดถึงการจากลา หัวใจดิฉันก็ปวดร้าว เมื่อถึงสนามบิน อานนท์ลงไปช่วยดิฉันทำขั้นตอนการเช็คอินก่อน หลังจากทำขั้นตอนทั้งหมดเสร็จสิ้น ก่อนถึงจุดตรวจความปลอดภัย ดิฉันและพลอยยืนเผชิญหน้ากัน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ แม่คะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่มา เสียงของพลอยสั่นเครือ ดิฉันไม่ลังเลอีกต่อไป ก้าวไปข้างหน้าและกอดลูกสาวของดิฉันอย่างแน่นหนา อุณหภูมิของลูกสาวที่ไม่ได้เจอกันนานและมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่สัมผัสได้ภายใน ทุกอย่างกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แม่ต้องขอบคุณหนู ดิฉันพูดอย่างจริงใจ พลอย ขอบคุณที่ทำให้แม่ได้เห็นชีวิตของหนู ดิฉันก็กอดอานนท์เบาๆ แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เจอกันบ่อยๆนะ แม่จะมาอีก ดิฉันสัญญา ในที่สุด เมื่อผ่านจุดตรวจความปลอดภัย ดิฉันหันกลับมามองตลอดเวลา พลอยและอานนท์โบกมือให้ตลอดจนกระทั่งดิฉันจากไป ดิฉันก็โบกมือให้เช่นกัน จนกระทั่งร่างของพวกเขาหายไปจากสายตา เมื่อขึ้นเครื่องบิน ดิฉันนั่งในที่นั่งริมหน้าต่างและมองออกไปนอกท้องฟ้าของเกาหลี ความรู้สึกที่ซับซ้อนก็พุ่งขึ้นมาในใจ ความอาลัย การขอบคุณ และเหนือสิ่งใดคือความคาดหวัง เมื่อเครื่องบินขึ้น ดิฉันทบทวนการเดินทางที่สั้นแต่ลึกซึ้งนั้น เมื่อสัปดาห์ก่อน ดิฉันมาที่เกาะแปลกหน้านี้ด้วยอคติและการต่อต้าน บัดนี้ ดิฉันจากไปด้วยความเข้าใจและความชื่นชม เกาหลีสอนให้ดิฉันรู้จักความอดทนและยอมรับ ทำให้ดิฉันได้เห็นความเป็นไปได้ที่หลากหลายของชีวิต ในการเดินทางกลับกรุงเทพ 12 ชั่วโมง ดิฉันวางแผนจะเล่าประสบการณ์อันงดงามทั้งหมดให้คุณเกษมทราบ และจะชวนเขาไปด้วยกันในครั้งหน้า คุณเกษมจะต้องชอบแน่ๆ และดิฉันก็อยากจะตกแต่งห้องในบ้านเป็นห้องเด็กเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการมาเยือนกรุงเทพของพลอย อานนท์และหลานในอนาคต ดิฉันยังอยากจะถ่ายทอดวัฒนธรรมให้ลูก ตอนนี้ดิฉันไม่ได้มองพวกเขาเป็นครอบครัวของลูกสาวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นครอบครัวของเรา ชนชั้นหรือมารยาท สิ่งเหล่านั้นที่เคยให้ความสำคัญในอดีตนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป ความสง่างามที่แท้จริงอยู่ที่ความรักและการดูแล นี่คือสิ่งที่เกาหลีและลูกสาวของดิฉันสอนดิฉัน ขณะที่เครื่องบินทะลุเมฆ ดิฉันก็ยิ้ม การเดินทางครั้งต่อไปไม่ใช่เพราะหน้าที่หรือความอยากรู้อยากเห็น แต่เป็นทริปที่ดิฉันอยากจะใช้เวลาร่วมกับครอบครัวจริงๆ ระหว่างทางกลับบ้าน ดิฉันรอคอยการเดินทางครั้งต่อไปแล้ว ในเวลานั้น ดิฉันและคุณเกษมจะมาในฐานะคุณปู่คุณย่า เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อน ปัจจุบัน ลูกสาวของดิฉันได้กำเนิดเด็กผู้หญิงตัวน้อยน่ารักชื่อมีนา เธอเติบโตที่เกาหลี ทุกครั้งที่ได้เห็นหลานสาวผ่านวิดีโอคอล หัวใจของดิฉันก็เต็มไปด้วยความสุขที่อธิบายไม่ถูก ทุกๆ3 เดือน ดิฉันและคุณเกษมจะบินไปเกาหลีเพื่อใช้เวลา2 สัปดาห์ในฐานะคุณปู่คุณย่า มีนารู้คำศัพท์ง่ายๆ และทุกครั้งที่เจอพวกเรา เธอก็จะเรียกคุณย่า ด้วยความตื่นเต้น ความรู้สึกนั้นมีค่ามากกว่าสิ่งของหรูหราหรือสถานะทางสังคมใดๆในโลกนี้ คุณเกษมปรับตัวได้เร็วกว่าดิฉัน เขาเรียนรู้ภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐาน สามารถสนทนากับพ่อแม่ของอานนท์ได้ และยังเล่นกับผู้สูงอายุในเกาหลีอีกด้วย เมื่อมองดูเขาดื่มด่ำอยู่ในโลกใบใหม่นี้ ดิฉันมักจะคิดถึงการต่อต้านในตอนแรกของตัวเอง ทั้งรู้สึกเสียใจและโชคดี แม่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะพลอยเคยพูดกับดิฉันเช่นนั้น ใช่ คุณกลายเป็นอิสระมากขึ้น คุณดูเหมือนจะปลดภาระลงแล้ว ก่อนหน้านี้ ดิฉันมักจะใส่ใจสายตาของผู้อื่นเสมอ ยึดมั่นในประเพณีอย่างเคร่งครัด ใช่ ดิฉันเปลี่ยนไปแล้ว ดิฉันไม่ตัดสินคุณค่าของคนจากความร่ำรวยหรือชาติกำเนิดอีกต่อไป เริ่มที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต ชาสักถ้วยในตอนเช้า ช่วงเวลาอบอุ่นกับครอบครัวเมื่อได้ทำร่วมกัน ความสุขง่ายๆเหล่านี้กลับหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณได้มากกว่างานเลี้ยงสังสรรค์ในกรุงเทพ ตอนนี้ เมื่อดิฉันนั่งอยู่บนระเบียงอพาร์ตเมนต์ในเกาหลี มองดูเส้นขอบฟ้าของตึกที่ส่องประกายในยามค่ำคืน ดิฉันมักจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ในชีวิต 58 ปี ดิฉันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการใช้ชีวิตในกำแพงสูงที่สร้างขึ้นมาเอง จนกระทั่งการตัดสินใจโดยไม่คาดคิดโทรศัพท์ในคืนนั้น และตั๋วเครื่องบินใบนั้นทำให้ดิฉันได้เริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อคืนนี้ ดิฉันได้รับภาพวาดจากมีนาที่วาดด้วยดินสอสี โลกใบใหญ่ที่มีผู้คนตัวเล็กๆ จับมือกัน เป็นตัวแทนของคนที่รักที่ถูกแยกจากกันด้วยระยะทาง แต่เชื่อมโยงกันด้วยจิตใจ เมื่อมองดูภาพวาดที่ไร้เดียงสานี้ น้ำตาของดิฉันก็ไหลลงมาอย่างเงียบๆ ใช่ นี่คือความหมายที่แท้จริงของชีวิต ความรักคือการเชื่อมโยงที่ก้าวข้ามระยะทาง ข้ามวัฒนธรรม และข้ามทุกพรมแดนที่มนุษย์สร้างขึ้น ดิฉันเคยกลัวว่าการที่ลูกสาวแต่งงานไปในที่ไกลโพ้นนั้นจะทำให้ฉันเสียเธอไป แต่ความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าความรักของครอบครัวที่แท้จริงจะไม่ลดลงเพราะระยะทาง แต่จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยความเข้าใจและการให้อภัย ดังนั้น เมื่อผู้คนถามถึงตัวตนของดิฉัน ดิฉันจะไม่ใช่แค่มาจากเมืองกรุงเทพ ประเทศไทยอีกต่อไป แต่พร้อมจะเพิ่มว่า ในขณะเดียวกัน ก็เป็นคุณยายของมีนาที่เกาหลีอีกด้วย ตัวตนสองแบบนี้คือสมบัติและเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของดิฉัน